โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ได้นำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ร่วมบริจาคโลหิตในงาน World Blood Donor Day Save Blood for Saving Mothers ณ สาขาบริการโลหิตโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม มีคุณครูสุเทพ พรหมเกตเป็นผู้ประสานงาน และมีคณะคุณครูหลายท่านร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ อาทิ คุณครูพิไลวรรณสถิต คุณครูศิรีหรูปานวงศ์ คุณครูวรรณภาสิรินคร คุณครูสุภาพประยูรพรหม คุณครูพงศักดิ์ประยูรพรหม คุณครูกนภัทรศรีเชียงสา คุณครูสุภาดาบรมฤทธิ์ และว่าที่ร้อยตรีพนิดาภูสาวิโสต
รางวัลพระราชทาน ทั่วเขตคามลือนามก้องกังวานรวมน้ำใจประสานพัฒนามวลชน มาน้องมา เข้าเรียนศึกษาพัฒนาชุมชน เราน้องพี่ต้องมีใจอดทน จะบรรลุผลทุกคนสุขกายสุขใจ เพชรงามมวลชนคนกล่าวขานแสนเชิดชันสถาบันยิ่งใหญ่ อุดรธานีเรามีเกียรติก้องไกล เรื่องลือทั่วไทยอุดรธรรมานุสรณ์ มาน้องมา เข้าเรียนศึกษาพัฒนาชุมชน เราน้องพี่ต้อง
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย กี่ครั้งแล้วเนี่ย
หลายครั้งหลายครั้งแล้ว4-5 ครั้งแล้ว
เจ็บไหม คุณครูสุภาพ
สู้ตายค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่สี่ค่ะ
ครั้งที่สี่แล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยได้บุญเยอะๆขอบคุณครับ
เยอะมาก
นอกจากนั้นก็เป็นที่ทราบว่าจะมีหมู่เลือดบีเป็นชนิดที่มีความสำคัญก็คือหมู่เลือดโอของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสภาที่เป็นผู้ที่มีความสำคัญแล้วก็มีอุปการะคุณต่อมวลมนุษยชาตินะคะ เพราะว่าท่านนี้เราได้เสียสละเวลาของเรานะคะ รวมถึงการเสียสละแม้ส่วนหนึ่งของชีวิตเราก็คือเลือดของเรานั่นเองนะคะ เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์
คุณครูพิไลวันมองกล้องหน่อย
นะคะซึ่งอย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะคะ
ถ่ายวิดีโอด้วย
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคุณครูพิไลวัน
นะคะยังไม่มี
ครั้งที่สองเจ็บไหม
หรือว่าสิ่งใดๆมา
เจ็บนิด
เจ็บนิดๆ
ทดแทนได้นะคะ เพราะฉะนั้นโลหิตที่เราได้นั้นสามารถมีการซื้อหา
ครับ ให้ได้บุญมากๆนะครับ
ได้รับความอุปการะคุณจากท่านผู้ยกมือเลยค่ะใครอยากตอบตอบมาเลยลูกใครอยากตอบยกมือเลย หนูจะเอาครบโหลเหรอลูกยังไม่ครบทุกสีใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะ กี่สถาบันคะ ฉลาดล้ำเอาไปหนึ่งก่อนลูก และมีสถาบันไหนบ้างที่ผลิตเทคนิคการแพทย์เพื่อบรรจุเข้าทำงานณตลาดแรงงานณปัจจุบันทั้งหมดมี11สถาบันค่ะมีสถาบันไหนบ้างคณะอะไรคะคณะเทคนิคการแพทย์ฉลาดที่สุดค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณครูศิรีมองกล้องหน่อย
สถาบันที่5
ครูศิรีครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่สี่ค่ะ
ครั้งที่สี่เจ็บไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บสู้ๆขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ขอแบ่งด้วยนะครับ
โอเคค่ะรับไปเลยค่ะ
ครับสาธุ
คณะอะไรคะ แสดงว่าหนูเลือกค่ะเราจะทำได้เพราะว่า บริจาคโลหิตมากี่ครั้งแล้วคะ
ถ้าครั้งนี้ไม่ได้กินเด็กเข้าไปก็ครั้งที่7แล้วค่ะ
แสดงว่าเป็นความผิดที่กินเด็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น น้องชื่ออะไรนะคะ
สุภาดาค่ะ
ค่ะอย่างน้องสุภาดาเริ่มบริจาคโลหิตตั้งแต่ปี จำบ่ได้ <laughs> จำได้ว่าตั้งแต่ ปีเท่าไหร่นะคะ
ปี55
ปี55แล้วก็ถือว่าเป็นผู้บริจาคโลหิตประจำของเรานะคะแล้วก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะเพราะว่าที่เราบริจาคโลหิตไปทั้งหมด5ครั้งมาเนี่ยเราสามารถช่วยชีวิตคนได้ตั้ง เคมีคลินิก
คุณครูวรรณภา
หวานไขมัน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ ครั้งแรก โอ้เจ็บไหมครับ
สาขาที่สองคือ
เหมือนมดกัด
โลหิตวิทยานะคะ
ครับ สู้ๆนะครับ
วิทยาก็คือการตรวจ
ให้ได้บุญเยอะๆนะครับ ขอแบ่งสักหน่อย
ก็คือความบกพร่อง
สาธุครับ
เลือดดูว่าเราโลหิตจางไหม สากลหรือว่า Asian
คุณครูกันนภัทรครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้วเจ็บไหม
ออกนะคะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึง
นั่นก็คือโรค
อยากจะบอกคนที่ไม่เคยบริจาคเลยว่าไง
ก็ บริจาคเลือดเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็มาช่วยกันทำบุญเยอะ
ไม่เจ็บใช่ไหม
เจ็บแค่ตอนที่เจาะเข้าไปค่ะ ตอนนี้ก็สบายแล้ว
ปีที่แล้วมี
ครับขอบคุณครับ ได้บุญเยอะๆ
ไข้เลือดออกจำนวนมากออกมา
ครับสวัสดีครับผมศิริศักดิ์แสนพีครับอยู่ชั้นม.5 ครับเพิ่งบริจาคเป็นครั้งแรกครับผม ก็ความรู้สึกก็ไม่เจ็บนะครับแต่รู้สึกว่าเราอุทิศเลือดเราให้กับผู้คนที่เขากำลังบาดเจ็บหรือว่าเลือดไม่พออะไรอย่างนี้ครับ ครับก็ขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับผมครับ
จะบริจาคครั้งต่อไปไหม
บริจาคครับผมครับ
ไปเรื่อยๆสาธุด้วย
ไปเรื่อยๆครับ ครับ
ครับชื่อนิทัศน์ประพันธ์สอนครับบริจาคครั้งแรกครับ สบายมากเลยครับ
เจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บครับ รู้สึกดีครับที่ได้มาบริจาคครับ
เราจะบริจาคครั้งต่อไปไหม
จะมาบริจาคบ่อยๆครับถ้ามีโอกาสครับ
บริจาคบ่อยๆแล้วคนที่เขาไม่เคยบริจาคจะบอกเขาว่าไง
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยครับ สบายมากเลยครับ
ขอให้ได้บุญเยอะ
หมอ ขอให้ได้บุญเยอะๆสาธุครับ
ๆสาธุนำเด้อ
ก็ปกตินะ
ชื่อนามสกุล
ชื่อชัยมงคลยุบลเมฆปกติดีเนาะก็แบบ จะมีนิดอะไรอย่างนี้ก็
ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรกเลย
เปิดบริสุทธิ์ลงนิตยสารได้เลย
ครั้งแรกเดียวเอง
ครั้งแรก เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกนิดเดียว
เมื่อคืนฝันว่าเจ็บไหม นอนหลับไหมเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนก็นอนหลับปกติด
เหรอีกลัวไหมก่อนมา
ก็ไม่มีอะไรมาก
กลัวไหม
ก็ไม่กลัวหรอกค่ะสั่นนิดเดียวก็ปกติชิว
จะมาอีกไหมครั้งต่อไป
ๆก็ <laughs> ไม่รู้ อาจจะมาอยู่ก็แบบเป็นคนใจดีของสังคมก็จะมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่
เป็นคนใจดีของโรงเรียน
ของผู้บริจาคเลือดค่ะมาเลยลูก มาเลยค่ะหนูได้สีอะไรบ้างนะคะเมื่อเช้า
ชื่อนามสกุลลูกชื่อนามสกุล
หนูได้ สีอะไรแล้วคะ
ชื่ออะไร
คุณสมบัติข้อแรกของการบริจาคโลหิต
เอาจริงเหรอคะอาจารย์
อ้าวจริง
คือ
อาริยาชื่นจันทร์ค่ะ
น้ำหนัก 45 กิโลกรัมขึ้นไปรับแก้วไปเลยค่ะ
มาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วลูก
ครั้งที่7 ค่ะ
ครั้งที่7เป็นไงเจ็บไหม
แขนเป็นอะไรเหรอคะ
สบายสบาย
สบายสบาย
บริจาคเลือดแล้วไม่ค่อยมีแรง
แล้วคนที่เขาไม่เคยมาจะบอกเขาว่าไงลูก
คุณสมบัติข้อต่อไปของผู้บริจาคโลหิตมีอะไรบ้างเชิญด้านนี้เลย
อ่า ให้ไอ
มีอีกไหม
ยังไง
ให้เขามาใช่ไหม
คะ น้ำหนัก 45
หรือไง
ให้มาค่ะเพราะว่า
กิโลกรัมขึ้นไปแล้วบริจาคเลือดได้เลยไหมคะ
ถ้าไม่มาก็ไม่รู้กรุ๊ปเลือดตัวเองด้วยแล้วก็
น้องเริ่มมึนหลังจากบริจาคเลือดเสร็จแล้วไหม
ไม่รู้ว่าตัวเองบริจาคได้หรือไม่ได้
ได้ช่วยชีวิตคนอื่นด้วย
หลังจากบริจาคโลหิตเสร็จแล้ว
ค่ะ
ให้ได้บุญเยอะๆลูก
หลังจากบริจาคโลหิตเสร็จแล้วนะคะทุกคนจะมือได้ คุณสมบัติของผู้บริจาคโลหิตค่ะมีอะไรบ้าง
ชื่อสกุล
เทพิทักษ์ลำพองชาติครับ
อายุเท่าไหร่นะคะอายุ 17 ปีขึ้นไป
มาบริจาคเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ถ้าอายุ 17 นี่เราต้องได้
ครั้งแรกครับ
เป็นไงเจ็บไหม
รับความยินยอมจาก
ไม่เจ็บครับไม่กัด
ไม่เหมือนอย่างที่คิดใช่ไหม
ครับผม สบายมาก
แล้ว คนที่เขาไม่เคยมาจะบอกเขาว่าไง
น้ำหนัก
ก็มันไม่เจ็บอย่างที่คิดครับมาเลยครับถ้าอยากบริจาค
45 ค่ะเพศทราบไปแล้วลูกเท่าไหร่ดีคะเป็นถ้าเป็นผู้หญิง
แล้วบริจาคแล้วรู้สึกเป็นไงทีนี้
สบายครับ
ผู้หญิงที่กินเด็กบริจาคได้ไหมคะไม่ได้
ได้บุญเยอะๆ
ได้บุญเยอะมากครับ ช่วยเหลือเพื่อน
สาธุ
กินเด็กอ้วนแล้ว
มนุษย์ครับ
สาธุ
ไม่ต้องบริจาคเลือดต้องไปเลี้ยงลูกน้อยในท้องของเราก่อนนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเกณฑ์การบริจาคโลหิตจากสภากาชาดไทยจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะเกณฑ์ใหม่คือว่าสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในภาวะที่มีรอบเดือนนะคะเมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่าเราไม่สามารถบริจาคโลหิตได้นะคะแต่ณปัจจุบันในผู้หญิงที่มีภาวะที่มีประจำเดือนสามารถบริจาคโลหิตได้นะคะแต่
ชื่ออะไรครับ
จันทนาดียิ่งค่ะ
ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรกค่ะ
เป็นไงเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
แล้ว
เบา
คิดจะมาอีกไหม
มาค่ะ
แล้วคนที่เขากลัวเราจะบอกเขาว่าไง
กลัวต่อไป
คนที่เขาไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะ ค่ะแป๊บเดียวแล้วก็หาย
ชื่อนามสกุล
ธนวัฒน์ จิวรรณากรครับ
มาครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่หนึ่งครับ
ครั้งที่หนึ่งเป็นไงเจ็บไหม
เจ็บครับ
แล้วจะมาอีกไหม
มาครับ
อ้าวเจ็บแล้วทำไมมาเจ็บไม่มากเหรอ
ครับ พอทนครับ
ทนได้ได้บุญเยอะๆนะลูก
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ของเราในวันนี้นะคะ ขอเชิญน้องๆที่บริจาคเลือดเสร็จแล้วเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะเดี๋ยวขอเชิญด้านนี้ให้เต็ม
ชื่อนามสกุล ดัง
อรทัยแสนดีค่ะ
ๆมาครั้งที่เท่าไหร่
บริจาคโลหิตเสร็จแล้วนะคะ
เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
แล้วคิดจะมาอีกไหมนี่ สู้ๆ ค่อยๆบีบค่อยๆบีบ ชื่อนามสกุล
จรัญพรชัยเฉลิมค่ะ
มาครั้งที่เท่าไหร่
มาครั้งแรกค่ะ
เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บมากไหม
ไม่ค่ะ
จะมาอีกไหม
มาค่ะ
แสดงว่าไม่เจ็บ แล้วคนที่ไม่เคยมาล่ะจะบอกเขาว่าไง
สบายสบายค่ะ
น่าจะมาไหม
มาค่ะ
ต้องอายุเท่าไหร่
17
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก 45
45 ขึ้นหนูเฉียดฉิวใช่ไหม
ค่ะตัวแทนจากโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์เรียนเชิญค่ะ ค่ะคุณอัญชลีชาวสวนค่ะตัวแทนจาก สำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ